ไม่ได้ขาย Avanza คันนี้ตามสภาพนะอันนี้ผ่อนอยู่เดือนละห้าพันอันบอกว่าอันขายตามสภาพไหมล่ะอันไม่ได้ขายตามสภาพนะ และดูด้านข้างพวกนี้อันขัดสีให้หมดเก็บรายละเอียดความสวยงามอันทำให้หมดตัวแม็กเนี่ยเป็นของเดิมติดรถมาแต่ยางอันมีการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วฟิล์มเหรอ เจ้าเบอร์อะไรอ่ะมาเลือกเอาดีแดนใส่เพิ่มให้ ตอนนี้อันทำคลิปเนี่ยเก้าโมงสามสิบเจ็ดนาทีหรือว่าเก้าโมงครึ่งนะครับอันก็ได้รถครอบครัวมาใหม่คันหนึ่งให้อันให้ผ่อนเดือนละ ห้าพัน พอ ห้าพัน ตลอดสัญญาพอ ห้าพัน ต้นๆนะไม่ใช่ ห้าพัน ปลายๆนะ งั้นขอแนะนำคันนี้เลยครับ ตัวนี้เนี่ย TOYOTA AVANZA หนึ่งจุดห้า ตัว S นะฮะเป็นออโต้ท็อปสุดนะครับ สีขาวเดิมจากโรงงาน คือฟังอันก่อนและดูไปพร้อมๆกันก่อนอย่าเพิ่งดูถูกว่ารถในช่วงปีประมาณ สิบสอง สิบสาม หรือว่าต่ำกว่า สิบห้า เนี่ยเป็นรถที่ควรที่จะลดคุณค่ามันลงไปได้แล้ว ฟังอันก่อนครับ สำหรับอย่างบางคนเนี่ยแนวคิดในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยไม่ได้เหมือนกันแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันต้องการขยับขยายที่มากกว่าตัวรถเก๋งแต่ต้องการผ่อนถูกด้วย Avanza คือคำตอบนะครับถ้าเกิดอย่าง ในหนึ่งเรื่องที่เราสามารถตัดสินใจซื้อได้ ราคาเนี่ยมันแน่นอนครับมันหอมหวานมันเย้ายวนเพราะว่ามันผ่อนถูกมากแต่ถ้าเกิดเราได้ในราคานี้แต่สภาพไม่ดีเราจะซื้อไปทำเพื่ออะไรนะฮะหลายคนก็จะบอกว่าเพื่อเพื่อ เพราะนั้นตรงนี้ครับเราได้ตัวรถ Avanza ในราคาถูก และ Avanza ที่สภาพดีด้วย มาดูเครื่องกันหน่อยครับ คือถ้าเกิดยังกังวลหรือว่ากลัวแบบเครื่องจะมีปัญหาหรือเปล่าหรือว่าตัวถังรถจะมีแบบปัญหาหรือเปล่าอะไรพวกนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู เดี๋ยวอันสตาร์ทให้ดูหลายคนเนี่ยดูรถเป็นหลายคนดูรถไม่เป็น สำหรับคนที่ดูรถเป็นก็ดีไปเพราะว่าความถนัดของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดยังมาคุยกันปุ๊บอันจะให้ทุกคนเริ่มนับตั้งแต่ศูนย์อย่ามานับก่อนต้องนับไปด้วยกันเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะเอ้ยโอ้โหแม่งต้องดูแบบนี้เว้ยเฮ้ยกูดูใน YouTube มามันต้องเริ่มแบบนี้นะกูดูในพวกแบบอย่างเว็บไซต์มาเทคนิคการดูรถยนต์มือสองต้องเริ่มแบบนี้นะ มันแล้วแต่ความสบายใจในการเลือกชมของแต่ละท่านอันนี้ไม่ว่านะอันไม่ว่าทั้งมีคนที่รู้และไม่รู้ตรงนี้ไม่ว่าแต่ถ้าเกิดมาอยู่กันตรงนี้คือเราต้องเริ่มจากศูนย์นะครับซึ่งถ้าเกิดถามว่าทำไมถึงสามารถจะเชื่อใจและก็มั่นใจในการซื้อการได้อันอยู่กับแวนซ่า อันอยู่กับรถยนต์มือสองทุกวัน แทบจะกอดมันได้ด้วยซ้ำอันจะบอกให้อย่างหนึ่งนะฮะถ้าเกิดคุณเป็นสายมูและคุณเชื่อนะครับ ว่าโลกใบนี้มันมีอะไรมากกว่าสิ่งมีชีวิตอย่างเรายืนอยู่เนี่ย ถ้าเกิดมันมีชีวิตได้นะ ไอเศษเหล็กพวกเนี้ยไอที่มันเป็นเหล็กพวกเนี้ยมันบอกรักอันหมดอันจะบอกให้ อันจะบอกให้ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างเครื่องเนี่ยเราเช็คเราก็ดึงนี่เลย การวัดน้ำมันเครื่องดึงออกมาเลยครับมันไม่ได้เจ็บปวดรวดร้าวอะไรหรอก ดึงมาเลย เพราะว่าอะไรเราจะดูว่าเครื่องมันหลวมไหม คือถ้าเกิดอย่างเครื่องหลวมเนี่ยมันเกิดจากปั๊ม เอ บี เอส เสียใช่ไหม หรือว่าเกิดจากแบตเตอรี่หมดใช่ไหม หรือว่าเกิดจากอะไรกันแน่ ถ้าเกิดเครื่องหลวมเนี่ยคือมันจะเกิดภายในตัวเครื่องไส้ในตัวเครื่อง อาทิอย่างเช่นพวกแบบอย่าง ปะเก็นแตกปะเก็นร้าวฝาทรงฝาสูบอะไรพวกนี้ แต่เดี๋ยวตรงนี้อันก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ระบบไฟทุกอย่างอันเช็คให้ใหม่ทั้งหมด คือถ้าเกิดอย่างรถแบบนี้มันสามารถมาทดลองขับได้ ซื้อรถอ่ะซื้อทั้งทีอ่ะซื้อให้มันดีๆบ้าง ไม่ใช่ว่าเราไปเห็นตามนู่นตามนั่นตามนี่ขายสดตามสภาพนู่นนั่นนี่อ่ะไม่ได้ขายอเวนซ่าคันนี้ตามสภาพนะอันนี้ผ่อนอยู่เดือนละห้าพันอันบอกว่าอันขายตามสภาพไหมล่ะอันไม่ได้ขายตามสภาพนะ แล้วดูด้านข้างพวกนี้อันขัดสีให้หมดเก็บรายละเอียดความสวยงามอันทำให้หมดตัวแม็กเนี่ยเป็นของเดิมติดรถมาแต่ยางอ่ะมีการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วฟิล์มเหรอ เจ้าเบอร์อะไรอ่ะมาเลือกเอาดีแดนใส่เพิ่มให้นะครับของนี่คือเรื่องเล็กน้อยไอ้เรื่องนี้ไม่มันไม่เกินใจอยู่แล้วนะอันไม่ได้มาคิดเรื่องกำลงกำไรทุนอะไรอย่างนั้นเยอะหรอก ถ้าเกิดคิดอย่างนั้นนะทุกวันนี้ขายไม่ได้อะครับอันจะบอกให้นะเพราะนั้นเนี่ยจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นพนักงานอยู่ในโชว์รูมปฏิพัทธ์เนี่ยนะฮะ และเข้าใจหัวอกคนที่มีรายได้ไม่เยอะหรือสำหรับบางท่านไม่มีเครดิตแต่ต้องการที่จะออกรถศูนย์บาท มาเด้ก็มาเด้ นะฮะตัวนี้แอร์แบ็กคู่หน้าพวงมัลติแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับฟังก์ชันอาจจะไม่ได้แบบหรูหราอะไรมากสำหรับในเทคโนโลยีรถปีนั้นแต่ก็ถือว่าดีกว่าเดิมนะครับต้องบอกแบบนี้แล้วก็กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าหมดนะฮะตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าแต่ตัวนี้คือยังไม่ใช่ ซี วี ที มันจะเป็น อี ซี ที นะครับเครื่อง พันห้าร้อย นะเบนซินเหมือนกับไอ้นี่ไง Vios แต่รหัสเครื่องมันจะคนละอย่างกันถ้าเกิดตัวนี้น่าจะเป็น สาม เอส แซด อะไรประมาณนี้นะครับเขาเนี่ยดูด้านท้ายกล้องมองหลังมันไม่มีนะแต่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดนะครับแล้วก็โลโก้โลโก้อะไรพวกนี้ครบหมดมีบอกตัวรุ่นย่อยในด้านฝั่งนี้แล้วก็โคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติสปอยเลอร์ไฟเบรกตรงที่สามคราวนี้ดูภายในตอนสุดท้ายกันบ้าง อันนี้คือจะเป็นหกที่นั่ง นะครับอันจะนับจากพนักพิงศีรษะคือถ้าเกิดอย่างตอนสองเนี่ยมันไม่ได้แบ่งมาเป็นแบบหกสิบต่อสี่สิบเห็นไหมมันจะแบ่งออกมาเป็นแบบห้าสิบต่อห้าสิบแต่สามารถพับเก็บได้ และถ้าเกิดอย่างตอนที่สามเนี่ยเราจะพับเก็บก็คือจะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยอันพับเก็บไว้โชว์แล้วนะครับถ้าเกิดอย่างเรามีผู้โดยสารก็เอาเบาะตรงตัวตอนที่สามเนี่ยลงมา แต่ถามว่าพื้นที่ในการเก็บของเนี่ยยังเหลือไหมมันก็ยังเหลืออยู่ ส่วนถ้าเกิดอย่าง Avanza เนี่ยรถมันไม่ได้ใหญ่เหมือนอินโนวาเพราะนั้นสำหรับตัวแอร์เนี่ยมันก็จะมีในคอนโซลหน้า และก็ในตำแหน่งของตอนที่สองนะครับภายในเนี่ยสะอาดสวยเรียบนะฮะไม่มีกลิ่นอับชื้นไม่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับโครงสร้างต่างๆหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี คือถ้าเกิดอย่างหัวน็อตเนี่ย เอาแบบตรงๆเลยนะฮะไล่ดูก็ต้องไล่ให้มันดูให้หมด แต่มันจะดูจากตัวหัวน็อตอย่างเดียวไม่ได้นะครับ หลายคนน่ะอันเห็นลูกค้าอันเจอลูกค้ามาเยอะ บางคนเขาอาจจะดูรถเป็นแต่วิธีการดูของเขาก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับบางคนก็ไล่ดูสำหรับตัวด้านบนด้านบนอะไรอย่างพวกนี้อันจะบอกให้นะ รถยนต์มือสองเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยดูด้านใต้ด้านใต้ทำไมไม่มีคนดูเลยอันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นเรื่องที่น่าแปลกแต่เดี๋ยวตรงนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งมาเจอกันที่ร้านเนี่ยเดี๋ยวรู้เรื่องแน่คุยกันแบบตัวต่อตัวไปเลยนะครับตัวนี้อันให้จองร้อยเดียวอ่ะไม่สนแล้ว อันไม่สนแล้วอันได้ร้อยเดียวอันก็เอานะครับอันได้ห้าร้อยอันก็เอาอันได้สามร้อยอันก็เอานะครับอเวนซ่าตัวนี้อันให้จองร้อยเดียว ราคาถ้าเกิดเอาตามป้ายนะ อันขายตามป้ายนะลูกค้า walk in มาหน้าร้านแถวเนี่ยหนองจอกส่วนใหญ่เป็นมุสลิมกันเยอะเขาจะชอบรถแบบนี้ก็จะได้ในราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่ดูคลิปใน YouTube มา อันลดให้อีก สี่หมื่น สี่หมื่น อันลดให้เพราะนั้นเหลือเท่าไหร่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เก็บ สี่หมื่น ไว้อะไว้กินข้าวใช้จ่ายนู่นนั่นนี่เกิดประโยชน์ได้มากกว่าเยอะ แต่เอาคำว่าฟรีดาวเนี่ยมาเกิดขึ้นกับรถเจ็ดที่นั่งคันนี้ทำได้ นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดสนใจเนี่ยโทรหาเดี๋ยวนี้เลย ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ อันพร้อมจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะ และถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าไม่สะดวกเดินทางมาเซ็นเอกสารที่ร้านอันให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นเลยมันไม่ไปเดี๋ยวเจอกันมันมันต้องไปอยู่แล้วนี่นี่ต้องบอกแบบนี้เลย Avanza ตัวนี้มีคันเดียวนะครับสภาพอย่างแบบนี้อันหาไม่ได้แล้ว หรือไม่งั้นก็ต้องรอดูในอนาคตว่าจะเจอแบบนี้อีกหรือเปล่าแล้วก็อย่างส่วนใหญ่หลายคนก็อยากจะได้เป็นแบบออโต้และก็อยากจะได้เป็นแบบตัวท็อปอย่างนี้เพราะนั้นตอนนี้อันมีทำยังไงครับโอนจองออนไลน์มาได้เลยหนึ่งร้อยบาทอันพร้อมเขียนใบจองให้นะตัวนี้นะถ้าเกิดสนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยและเดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้อันไปก่อนครับสวัสดีครับ